สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth พบกับผมนิกกี้อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้มาพบกันกับรายการ Mafung Story อีกเช่นเคยครับผมทั้งที่จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเราควรจะพูดกันถึงเรื่องของ The Back Room ใช่ไหมครับ แต่ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ย The Back Room นิกกำลังคิดอยู่ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี ก็เลยนำเรื่องที่น่าสนใจวันนี้เนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังก่อนครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวของ Lost Episode จากการ์ตูนเรื่องดังอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆ คนเนี่ยจะต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนิกเคยทำเกี่ยวกับ Lost Episode ของ Thomas the Tank Engine แล้วก็ Dragon Ball Z ซึ่งคนดูน้อยมากๆเลย วันนี้เนี่ยก็เลยมาขอแก้ตัวด้วย Lost Episode ของ Powerpuff Girl ครับ
Blossom, Bubbles, and Buttercup have dedicated their lives to fighting crime and the forces of evil.
ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเป็นการ์ตูนที่นิกมั่นใจว่าเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยจะต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนฮะ และที่สำคัญเนี่ยในช่อง Nickymouth เราก็เคยมีการพูดถึงเรื่องราว dark dark ทฤษฎีดำมืดของ Powerpuff Girl กันไปแล้วหลายครั้งนะครับ ซึ่งนิกก็สังเกตว่าเพื่อนๆกับน้องเนี่ยก็สนใจเรื่องราวของ Powerpuff Girl กันมากๆเลยฮะ แล้ววันนี้ครับมีทั้งเรื่องราวของ Lost Episode แล้วก็ Banned Episode ที่เป็นของ Powerpuff Girl เนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังครับ แต่วันนี้ต้องขอบอกกันนะครับว่าเรื่องราวในวันนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ Creepy Pasta ให้ฟังกันสนุกสนุกเท่านั้นครับ แต่รับรองว่าเรื่องราวในวันนี้เนี่ยมันทั้ง dark ทั้งมืดมน และนี่ก็คิดว่าทุกคนเนี่ยจะต้องยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมาก่อนแน่นอนฮะแง่น่าสนใจใช่ไหมครับ ยังไงก็ตามครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนิกครับผมอันหากว่าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็เข้าไปพบกับ Lost and Banned Episode of Powerpuff Girl ได้เลยครับ
Accidentally added an extra ingredient to the concoction. Chemical X. Thus, the Powerpuff Girls were born!
แล้วเรื่องแรกครับเป็น Banned Episode ของ Powerpuff Girl ที่มีชื่อตอนว่า The Grieving Girl หรือเด็กผู้หญิงผู้โศกเศร้า ว่ากันว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2008 เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับที่ต้องการจะหาของขวัญพิเศษ เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับน้องสาววัย7ขวบของเขา เขาได้เดินออกไปหาของขวัญพิเศษในร้านขายของในเมือง แล้วก็ไปพบกับร้านขายของของครอบครัวหนึ่งครับ ที่ดูเหมือนกับว่าครอบครัวนี้เนี่ยเขาจะมีลูกสาวเหมือนกัน เพราะว่าเขาเห็นของใช้ของเด็กผู้หญิงครับ และสายตาของเขาเนี่ยก็ดันมองไปเห็นกับกอง DVD กองหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนกับว่ามันจะเป็น DVD ที่เป็นการบันทึกเองครับ หรือที่เรียกว่า Home DVD และเขาก็สะดุดตาเข้ากับแผ่น DVD แผ่นหนึ่งครับ ที่มีหมึกสีแดงเขียนไว้ที่ข้างหน้าแผ่นว่า The Powerpuff Girl Band Episode ซึ่งเขาก็นึกขึ้นมาได้ทันทีครับว่าน้องสาวของเขาเนี่ยชอบ Powerpuff Girl มากๆ เขาก็เลยถามราคากับผู้หญิงที่ขายของครับว่าแผ่น DVD นี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกลับหันมามองเขาด้วยสายตาแปลกๆ พร้อมกับบอกว่าให้นำแผ่น DVD เนี้ยกลับไปได้เลยโดยที่เธอเนี่ยไม่รับเงิน แปลกไหมครับ พร้อมทั้งเธอยังกำชับว่าอย่าไปบอกเรื่องนี้กับใคร ถึงเขาจะรู้สึกแปลกๆเนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้สงสัยอะไรครับ เขาก็เลยนำ DVD เนี้ยกลับมาที่บ้าน หลังจากนั้นเขาก็พบว่าแม่กับน้องสาวของเขาเนี่ยไม่อยู่ไปธุระครับ ด้วยความสงสัยครับ เขาจึงนำ DVD แผ่นนี้ไปใส่ในแล็ปท็อปแล้วก็เปิดดู ซึ่งนั่นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดของเขาครับ DVD นั้นเริ่มต้นด้วย intro ที่เป็นเวอร์ชันเดิม แต่ว่ามันแปลกตรงที่มีเพียงบับเบิลเท่านั้นที่อยู่ใน intro ส่วนบลัสซัมแล้วก็บัตเตอร์คัพนั้นจะเป็นเงาที่อยู่ตรงมุมเล็กๆของหน้าจอเท่านั้น มีศาสตราจารย์ยูโทเนียมแล้วก็ตัวร้ายเนี่ยโผล่ออกมาปกติ พร้อมกับเสียงผู้บรรยายในตอนเริ่มต้น ทุกอย่างเนี่ยเกือบเหมือนปกติเลยครับ แต่ว่ามีชื่อตอนที่ปรากฏออกมาครับว่าตอนนี้นั้นมีชื่อว่า The Grieving Girl หรือว่าเด็กหญิงผู้โศกเศร้า เขาเองเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแปลกใจกับชื่อตอนที่เขาเนี่ยไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อนครับ และเมื่อฉากแรกปรากฏขึ้นนั้นมันก็ยิ่งดูผิดปกติฮะ เมื่อเขาพบว่ามีเพียงแค่บับเบิลเท่านั้นที่นั่งร้องไห้อยู่บนเตียง เขาบอกว่าเสียงร้องไห้นั้นเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับเสียงตัวการ์ตูนที่ร้องไห้ครับ แต่มันกลับเหมือนเสียงของคนที่ร้องไห้ด้วยความเสียใจจริงๆ ด้วยความแปลกใจนั้นเนี่ยเขาพยายามที่จะหยุดวิดีโอนั้นก่อนครับ แต่ว่าเขากลับทำไม่ได้ เขาก็เลยต้องดูวิดีโอนั้นต่อไป ซึ่งเขาพบว่าบับเบิลนั้นร้องไห้อยู่สักครู่หนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยหน้าจอก็เปลี่ยนเป็นสีดำพร้อมกับข้อความที่ปรากฏที่หน้าจอว่า 2 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีฉากที่ Powerpuff Girl นั้นกำลังต่อสู้อยู่กับตัวร้ายอย่างโมโจโจโจ ซึ่งไอ้เจ้าตัวร้ายเนี่ยเขาก็สวมใส่ jetpack เหมือนที่เราเคยเห็นครับ แล้วก็มีปืนเลเซอร์ ซึ่งเขาก็ยิงเลเซอร์นี้ทำลายไปทั่วเมืองครับ ไอเอฟเฟกต์แสงกระพริบสีเหลืองแล้วก็สีขาวเนี่ยมันทำให้คนดูอย่างเขารู้สึกปวดหัว และเขาเนี่ยก็เห็นบับเบิลปรากฏตัวขึ้น แล้วก็กำลังบินพุ่งตัวไปที่โมโจโจโจ แต่ว่ากลับมีเสียงแมวร้องขัดขึ้นมาครับ ซึ่งนั่นทำให้บับเบิลต้องหยุดแล้วก็หันกลับไปมอง ซึ่งเธอก็พบกับแมวตัวผอมที่รูปร่างค่อนข้างน่าเกลียดฮะติดอยู่บนต้นไม้ ด้วยความเป็นเด็กน้อยที่ไร้เดียงสาของบับเบิลหลายคนก็คงจะรู้ดีใช่ไหมครับว่าเธอเนี่ยมักจะรู้สึกเครียดเวลาที่ต้องตัดสินใจในการที่จะเลือกทำอะไรบางอย่าง ระหว่างสองสิ่งเนี่ยแต่เธอก็ตัดสินใจย้อนกลับไปช่วยแมวครับในขณะที่บลัสซัมกับบัตเตอร์คัพนั้นกำลังต่อสู้อยู่กับโมโจโจโจ และทันใดนั้นครับก็มีลำแสงจากปืนเลเซอร์สีขาวพุ่งใส่ทั้งสอง ซึ่งนั่นทำให้บลัสซัมนั้นตะโกนออกมาว่าเธอต้องการพลัง Echo Voice ซึ่งเป็นพลังของบับเบิลแต่เมื่อหันกลับไปครับบับเบิลไม่ได้อยู่ตรงนั้น เพราะว่าบับเบิลนั้นกำลังช่วยแมวอยู่ครับ ทันใดนั้นเนี่ยก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างสนั่นหวั่นไหว ซึ่งอย่าให้นิกพูดเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบลัสซัมแล้วก็บัตเตอร์คัพบับเบิลเนี่ยรีบพุ่งไปดูพี่สาวของเธอทั้งสองคนครับ ปรากฏว่าทั้งสองคนเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่ ซึ่งมันเป็นภาพที่ดูสมจริงมากๆเลยครับ ที่สำคัญเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่ไหลทะลักออกมาจากตัวของทั้งคู่ ไม่แปลกใจเลยใช่ไหมครับว่าทำไมมันถึงเป็น banned episode ซึ่งคนที่ดูเนี่ยเขาก็รู้เลยทันทีครับว่าทำไมตอนนี้เนี่ยถึงถูกแบน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบับเบิลก็รู้ตัวทันทีครับว่าเธอเนี่ยคือสาเหตุที่ทำให้พี่สาวของเธอทั้งสองคนนั้นเสียชีวิต แล้วมันก็ตัดกลับมาที่ฉากของบับเบิลที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่บนเตียง อย่างที่บอกครับว่าเสียงนั้นเนี่ยดูสมจริงมากเหมือนกับคนที่ให้เสียงของบับเบิลนั้นก็รู้สึกเจ็บปวดแล้วก็เสียใจไปด้วย ทันใดนั้นครับบับเบิลหันกลับมามองที่กล้อง และนั่นเป็นภาพที่ทำให้เขาเนี่ยคิดว่าเรื่องเรื่องนี้เนี่ยน่ากลัวที่สุด เพราะว่าดวงตาของบับเบิลนั้นเปลี่ยนจากสีน้ำเงินกลายเป็นสีแดง กล้องนั้นก็ค่อยๆซูมเข้าไปใกล้กับใบหน้าที่เกรี้ยวกราดของเธอ พร้อมกับเสียงตะโกนที่บอกว่า
ถ้าพี่น้องของฉันต้องตาย พวกเธอก็ต้องตายไปด้วย
เสียงกรีดร้องดังจนเขาหูอื้อครับ นาทีนั้นเนี่ยเขารู้ทันทีว่าเขาไม่ควรจะมอบแผ่น DVD นี้ให้กับน้องสาวของเขา หน้าจอเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำแล้ว DVD มันก็ดีดออกมาจากเครื่องแล็ปท็อปเองครับ ซึ่งในตอนท้ายเรื่องเนี่ยเขาก็ได้เตือนให้กับทุกๆคนที่อ่านเรื่องของเขาว่า ถ้าคุณเห็นแผ่น DVD แปลกๆ ที่มีคำเขียนว่า Lost Episode หรือว่า Banned Episode เนี่ยอย่าดูมันเด็ดขาด ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องราวของ Lost Episode ของ The Powerpuff Girl ว่ากันว่าเรื่องราวนี้เนี่ยถูกเขียนขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1990 ซึ่งมัน dark แล้วมันก็ deep มากๆครับ เพราะมันเกี่ยวกับความตาย การเกิดใหม่ แล้วก็การแก้แค้นครับผม เนื้อเรื่องตอนนี้เนี่ยถูกเขียนเอาไว้ว่าศาสตราจารย์ยูโทเนียมเนี่ยอยู่กับผู้หญิงสาวสวยคนหนึ่งที่มีผมยาว แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ครับ ทั้งคู่เนี่ยยืนกอดกันอยู่ในห้องนอนสีชมพูที่ทั้งคู่เนี่ยวางแผนไว้ว่าจะใช้เป็นห้องนอนของลูกสาวของพวกเขา และมันก็ตัดมาที่ฉากของศาสตราจารย์ยูโทเนียมกับภรรยาของเขาเนี่ยกำลังอัลตราซาวด์ดูลูกสาวของเขาในท้อง ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็มีความสุขกันมากครับ ในขณะที่ตัวร้ายอย่างโมโจโจโจกำลังแอบมองผ่านจากกล้อง ซึ่งเขาอยู่ในที่ซ่อนตัวของเขา เขารู้สึกโกรธแค้นแล้วก็อิจฉามากที่ศาสตราจารย์นั้นกำลังมีความสุขอยู่กับภรรยา เพราะเขาเนี่ยนึกถึงวันที่ศาสตราจารย์กับเขาเนี่ยอยู่ด้วยกันรักกันสนิทกันแบบเพื่อนรัก และตามประสาตัวร้ายครับ เขาก็คิดในใจว่าเมื่อเขาไม่มีความสุข คนอื่นเนี่ยก็ไม่ควรจะมีความสุขเช่นกัน เขาจึงตัดสินใจทำลายเมืองทาววิลด้วยหุ่นยนต์ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาครับ โดยที่ ไม่มีใครสามารถขัดขวางได้ และเขาก็ใช้หุ่นยนต์ยักษ์นั้นจับตัวภรรยาของยูโทเนียมขึ้นมา โดยที่มีศาสตราจารย์เนี่ยคุกเข่าอ้อนวอนขอให้ปล่อยตัวภรรยาแล้วก็ลูกที่อยู่ในท้องของเขา แต่เจ้าตัวร้ายครับโมโจโจโจนั้นกลับรู้สึกดีที่เจ้านายแล้วก็เพื่อนเก่าของเขาเนี่ยรู้สึกเสียใจแล้วก็เจ็บปวด เขาบังคับให้หุ่นยนต์ที่จับภรรยาของศาสตราจารย์ยูโทเนียมเนี่ยค่อยๆบีบจนกระทั่งเธอ ศาสตราจารย์นั้นเสียใจมากครับ ในวันรุ่งขึ้นเขาพบว่าตัวเขาเองนั้นสวมเสื้อคลุมสีดำอยู่ในห้องทดลอง เพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างในการแก้แค้นเจ้าโมโจโจโจครับ ในการทดลองนั้นเนี่ยในที่สุด Powerpuff Girl เด็กๆทั้ง 3 ก็โผล่ออกมา แต่ว่าเด็กๆทั้ง 3 คนนี้เนี่ยกลับไม่ใช่ในแบบที่เขาคิดครับ เพราะว่า Powerpuff Girl นั้นมีรูปร่างหน้าตาที่น่าเกลียดน่ากลัว พวกเธอเนี่ยถึงจะมีหน้าตาที่เหมือนกับมนุษย์ แต่เมื่อพวกเธออ้าปากเปล่งเสียงออกมา กลับกลายเป็นเสียงกรีดร้องที่โหยหวนครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงตัดสินใจทำลายสิ่งมีชีวิตที่เขาสร้าง แล้วก็พยายามอีกหลายต่อหลายครั้งในการที่จะสร้างพวกเธอขึ้นมาใหม่ ครั้งแล้วครั้งเล่าที่สิ่งมีชีวิตที่ยูโทเนียมสร้างขึ้นมาก็เปล่งเสียงกรีดร้องที่โหยหวน แล้วก็ถูกทำลาย เวลาผ่านไปเป็นปีครับยูโทเนียมนั้นทั้งผอมแห้งแล้วก็อ่อนแรง เพราะว่าเขาหมกมุ่นอยู่แต่การสร้างสิ่งมีชีวิต ในที่สุดครับ ก่อนที่เขากำลังจะเริ่มหมดหวัง ก็มีแสงสว่างปรากฏขึ้นพร้อมกับเสียงพูดที่บอกว่าจะมอบพลังให้กับเขาในการที่จะสร้างสิ่งมีชีวิต ที่จะมาทดแทนลูกสาวที่สูญเสียไปของเขา แต่มีข้อแม้ว่ายูโทเนียมนั้นจะต้องใช้ลูกสาวของเขาในทางที่ดี ซึ่งยูโทเนียมเนี่ยก็รับข้อเสนอนี้ครับ และในที่สุดเขาก็ได้สร้าง Powerpuff Girl ออกมาครับ ว่ากันว่าผู้สร้างเนี่ยมีแผนต้องการที่จะให้ episode ที่นองเลือดนี้เนี่ยออกอากาศในช่วงวันฮาโลวีน ซึ่งก็ใกล้กับเทศกาลที่จะมาถึงในเดือนหน้าแล้วครับ แต่ว่าด้วยความโหดแล้วก็ความ dark ของมันเนี่ย มันก็เลยไม่ได้รับอนุญาตให้ออกอากาศ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยมันจึงกลายเป็น Lost Episode ที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อน นอกจากทีมผู้สร้างที่รู้เรื่องพล็อตเรื่องของ episode นี้ครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน นี่คิดว่ามันก็แอบหลอนอยู่นิดๆนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยในบรรดา creepypasta ทั้งหลายเนี่ยนิกค่อนข้างจะชื่นชอบในเรื่องราวของ Lost Episode ครับ เพราะว่ามันสนุกมากกว่า original ที่เขาสร้างใหม่ครับ ถึงแม้ว่า creepypasta พวกนี้เนี่ยบางส่วนจะเป็นสิ่งที่แฟนๆของการ์ตูนเรื่องนั้นเนี่ยสร้างขึ้นมา แต่มันก็ทำให้เราเนี่ยได้รับความบันเทิงอีกรูปแบบหนึ่งในด้าน dark ในด้านน่ากลัวที่สนุกไม่แพ้ต้นฉบับเลยครับเอาถ้าหากว่าใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับวิดีโอนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากฟัง Lost Episode ของการ์ตูนเรื่องไหน หรือว่ามีข้อมูลของ Lost Episode ของการ์ตูนเรื่องไหนเนี่ยก็แชร์กันมาได้นะครับ นิกจะได้นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆฟัง หลอนๆน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้อีกครับ และสำหรับวันนี้นะครับนิกก็คงต้องขอลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ได้ใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ